ไม่ต้องกลัวลูก ลูกต้องชนะมัน โอ้ยแม่มันจิกผม มันจิกผมแม่ ผมเหลือ2เองแม่ ชีวิตผมใกล้จวนสิ้นแล้วแม่ สวัสดีค่ะวันนี้เจเน็ตจะมาแนะนำลูกชายจอมซนนะคะ เริ่มตั้งแต่เจ้านี้เลยละกัน สวัสดีคุณผู้ชมหรือยังลูก
ดีครับผมชื่อคาโน่นะครับ
คาโนทอรัสเป็นไดโนเสาร์ที่เคยอาศัยอยู่ในโลกของเราเมื่อประมาณ 80 ล้านปีก่อน และมีขนาดความยาวประมาณ 8-9 เมตร มีน้ำหนักประมาณ 2 ตันเลยทีเดียว มีผิวหนังที่หยาบแล้วก็เต็มไปด้วยรอยตะปุ่มตะป่ำเหมือนคางคกเลยอะ
แม่ก็อย่าว่าผมขนาดนั้นสิครับ
เอาก็มันจริงนี่ลูก เห็นไหมคะลักษณะพิเศษของเจ้าตัวนี้ก็คือ มีเขาอยู่บนหัวสองข้าง ซึ่งดูลักษณะเหมือนเขากระทิงเลยนะคะ ซึ่งคาดว่ามีไว้สำหรับการต่อสู้ได้ด้วยแหละ เจ้าวายร้ายตัวนี้ค่ะ มีแรงกัดมากกว่าจระเข้ถึง 2 เท่าตัวเลยทีเดียว คาโนทอรัสจึงเป็นไดโนเสาร์ที่เป็นสายพันธุ์อันตรายมากๆเลยทีเดียว
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับแม่
แต่สิ่งที่ดูตลกของเจ้าลูกตัวนี้ก็คือ แขนอันเล็กกระจิ๋วหลิว ซึ่งไม่สมส่วนกับตัวใหญ่ๆของมันเลย ซึ่งแน่นอนเลยค่ะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยทั้งว่องไวแล้วก็ปราดเปรียวอย่างมากเลยนะคะ
แม่ครับผมหิวข้าวแม่
เดี๋ยวสิเดี๋ยวแม่เอาอาหารมาให้นะอ่ะอ่ะอ่ะอ้ำ
แม่ครับแม่อ่ะอันนี้มันอาหารว่างอ่ะแม่
พบกับ Jenet SPN อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่ด้วยกันในเกม Jurassic world นะคะ ตอนนี้อุปกรณ์และก็ไดโนเสาร์ต่างๆ ก็ผลิตเงินผลิตทองให้เรานะคะ ก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตกัน นี่ เราได้เงินจากพวกร้าน shop ต่างๆ แล้วก็หอ Security โรงผลิตไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่แล้วก็เก็บเงินเก็บทองกันให้ร่ำรวยกันนะคะ เพื่อจะได้เอาเงินเนี่ยไปผลิตอาหารให้เจ้าพวกนี้ได้กินกันต่อไป ซึ่งสามารถผลิตอาหารได้ 4,000 ชิ้นต่อ 20 นาที ซึ่งในฝ่าย Food Production นะคะ จะสามารถอัพเป็นเลเวล 4 ทีตอนเจเน็ตเนี่ยได้เลเวลที่ 15 แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เราไปทำการลุ้นการ์ดกันดีกว่าว่าการ์ดฟรีในแต่ละวันเนี่ย เราจะได้เป็นอะไรบ้าง เอาละนะ กดแล้วนะคะ นี่ ว้าว เป็นอาหารประมาณ 8,000 ได้ DNA มา 40 นะคะ เจ้าดอลลาร์มา 10 ดอลลาร์ แล้วก็ว้าว ได้ Jungle Bean Coffee Shop ด้วย เอาไว้ทำเงินกันต่อไป ส่วนตัวนี้เสนอขายนะคะ สุด rare นะคะ ของหายาก 388 บาท ไม่เอาอ่ะ <laughs> ไม่อยากเสียเงินซื้อนะคะ ทีนี้เรามาหาที่วาง shop กันดีกว่า โดยกดไปที่ Market นะคะ ไปตรงตึกนี่นะ แล้วก็กดวาง ตรงไหนดีอะ มันต้องใช้เวลาสร้างอีกตรงไหนก็ได้ นี่ 14 นาที ประมาณ 15 นาทีนะคะ ในการใช้เวลา build นะคะ ในการก่อสร้างนะ อีกอันนึงเจก็สร้างไว้ใกล้ๆกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นพวก โกคาร์นะคะ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็น Jurassic Card นะคะ ตัวนี้แสนกว่าเหรียญนะ ก็ใช้เวลาสร้างนานอยู่นะคะ และตอนนี้เนี่ยมีของจะมานำเหนอก็คือเจ้าเมกะโลดอนนะคะ ซึ่งเป็นของหายากสุดๆเลย แล้วเจเน็ตก็สุ่มได้มานะคะ ดีใจสุดๆเลยนะคะ อุตส่าห์หนี Hungry Shark World นะคะ มาเจอ Jurassic World ก็ยังเจอกับเมกะโลดอนอยู่นะคะ เขาเป็นฉลามแห่งตำนานจริงๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาจับเจ้าคาโน่ของเรานะคะ มา battle กับคนอื่นเขาบ้างนะคะ พร้อมกับผองเพื่อนดูซิว่าลูกๆของเราเนี่ยจะสามารถเอาชนะลูกๆของคนอื่นได้หรือเปล่า ก็ไปที่ battle เลยนะคะ ที่ challenge ต้องมีคาโน่สิ นี่ค่ะ คาโนทอรัสนะคะ 1 ตัว แล้วก็มีไดโนเสาร์กินพืชอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เลือกพี่ไทยนะคะ ไทเซราทอปส์ อีกตัวหนึ่งอะไรดีนะ
แม่ครับเลือกผมด้วยสิครับ
โอเคจากคุณล่าลูกแม่ แม่เลือกลูกนะจ๊ะ เอาละค่ะ มีการสตาร์ทอยู่ 2 วิธี นี่ก็คือการดูคลิปวิดีโอนะคะ หรือจะเสีย 5 ดอลลาร์ในการปะทะกับคนอื่นเขาก็ได้นะคะ เพื่อสุ่มรางวัลต่างๆ มากมายเลยทีเดียว ระบบก็จะทำการสุ่มเลือกนะคะ คนที่จะเข้ามาต่อสู้กับเราค่ะ
แม่ครับ ผมจะสู้เพื่อแม่นะครับ ผมจะพ่นกินปากใส่มันให้มันสลบเลยครับ
น้อยแกกล้าได้ยังไงมาหือกับฉันฮะ
เดี๋ยวแม่ต้องเปลี่ยนตัวลูกอยู่ลูกเสียเปรียบอีจระเข้ตัวน้อยนั่นน่ะ จริงเหรอครับแม่ โอเคครับแม่ เปลี่ยนเป็นพี่ไทยมาก่อนเลยนะครับแม่
สวัสดีหลานเอ้ย อันนี้ลุงไทยเองนะลูกนะ เป็นยังไงล่ะไอตัวน้อย ไอจิ้งเหลน แกบังอาจมาแหยมกับข้ากันเหรอ ไอจิ้งเหลน
โอ้ยว่ากันจิ้งเหลน ตบหน้าลุงเนี่ยมันจะบาปไหมฮะ
โอ้ไอหลาน ทำไมทำกับลุงอย่างนี้ล่ะลูก ไม่เกรงใจคนแก่บ้างเลย ลุงเป็นพวกกลัวสัตว์ประเภทสัตว์เลื้อยคลานแบบนี้ซะด้วย ลุงขอป้องกันเอาไว้ดีกว่าละกันนะ นี่ลุงป๊อดนี่หว่า อย่างนี้มันต้องเจอพลังงัด งัดแล้วก็ชา
โอ้ ฮะ ลุงไทย แม่ฮะ ลุงไทยเดี้ยงไปแล้วฮะแม่ เดี๋ยวแม่จะต้องเปลี่ยนลูก เอาจิ้งเหลนสู้กับจิ้งเหลนนั่นแหละ แม่ครับ ผมจะแก้แค้นแทนลุงไทยเองนะครับแม่ ผมจะฆ่ามันแม่ ผมจะใช้พลังหัวฟาดมันแม่
อ่า
แม่ฮะผมทำสำเร็จแล้วครับแม่
แม่ไม่เสียใจที่เลือกลูกมาเลยลูก
แม่ครับผมกลัวนกครับแม่แม่ครับโอ้ยมันจิกผมแม่
พอลูกแม่โอ้ไม่
เหลือผมคนเดียวแล้วแม่ ผมไม่ชอบนกเลยผมจะต้องทำยังไงกับมันดีฮะแม่ตอนนี้ผมขอตั้งรับไว้ก่อนนะฮะแม่ดีลูกลูกต้องตั้งหลักมาตอนนี้เราเสียเปรียบมันมากเลยลูก แม่ครับมันโจมตีผมมันจิกผมอีกแล้วแม่ <laughs> แม่ฮะผมจะทำยังไงดีฮะตอนนี้ผมมีตั้ง7 แต้มละตอนนี้ผมจะฆ่ามันแม่ แม่ว่าผมจะฆ่ามันได้ไหมฮะ ได้แน่นอนลูก เป็นไงล่ะ มันตายแล้วแม่มันตายแล้วตอนนี้มีนกมาอีกตัวหนึ่งแล้วแม่ตอนนี้เป็นนกสีแดงอ่ะไม่ต้องกลัวลูกลูกต้องชนะมัน โอ้ยแม่มันจิกผมมันจิกผมแม่ผมเหลือ2เองแม่ชีวิตผมใกล้จวนสิ้นแล้วแม่แต่ผมจะฆ่ามันเฮือกสุดท้าย ไม่ ฮ่าฮ่าฮ่าแม่ฮะผมชนะมาแล้วแม่ในที่สุดเราก็ทำได้ค่ะแม่
พอเราชนะแล้วก็จะมี Battle Prize ให้เราสุ่มเลือกด้วยนะคะ เราจะต้องกดแท็บเพื่อมันจะได้สปินหมุนแบบสุ่มนะคะ ว่าเราจะได้รางวัลเป็นอะไรลุ้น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 แล้วก็กดหยุด และเอ้ยไม่ได้ ได้ DNA มา 40หรอ ก็ยังดีนะคะ เพราะ DNA ค่อนข้างหายาก เอาล่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้มาก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ซึ่งต่อไปเดี๋ยวเจเนจะรีวิว Battle Stage ที่ 11 ให้ดูในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เจก็เพิ่งเล่นมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆเองนะคะ การวิวัฒนาการก็ยังไม่เยอะเท่ากับคนอื่นค่ะ แล้วจะถ่ายคลิปให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ พร้อมกับสาระความรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆ อีกด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe Jenet ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ